สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็สายเดินป่าเช่นเคยเนาะครับผมตอนนี้เราก็ เดินมาประมาณครึ่งวันครับผมนี่ก็จะบ่ายแล้วเนาะแต่เราก็ ประมาณเที่ยงห้าสิบสองครับผม เริ่มจะบ่ายแล้วเราก็ ยัง หาจุดทำกับข้าวยังไม่เจอเลยครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะสำรวจไปเรื่อยๆเนาะไปหาจุดที่เราทำกับข้าวเนาะช่วงนี้ก็กับบ่ายเนาะและอีกเก้านาทีจะบ่ายโมงนะครับผม เราก็เดินมา ครึ่งวันแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยครับผมไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินสำรวจดูบริเวณแถวนี้ก่อนครับ ว่าจะหาจุดทำกับข้าวจุดไหนดี ครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราก็มากับน้องหมาเช่นเคยครับสองตัว ครับดูบรรยากาศครับ ครับผม เป็นธรรมชาติมากครับผมลมแรงมาตั้งสามวันละสี่วันละ วันนี้ ครับวันนี้เราก็ จะมาเดินป่าจุดป่าใหม่เนาะ วันที่เรายังไม่เคยมาครับผม ครับก็พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์แล้วครับผมวันที่เปิดงานเป็นวันแรกเนาะ ขอให้ทุกท่านครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะผม ถึงวันที่ทำงานอย่างปลอดภัยครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมปะคลิปนี้เราจะจะเดินหาดูก่อนเนาะ ว่าวันจุดที่ทำกับข้าว วันเราก็อยู่จุดไหนครับผม ครับ มาเจ้ามอนครับผม เดินมาอยู่จุดที่สักพักครับผม จุดนี้ก็ดีมากเลยครับบรรยากาศ เหมาะสำหรับทำกับข้าวเนาะ ครับผม เหมาะมากครับท่านผู้ชม คิดว่า ปลอดภัยเนาะ แล้วเราก็สำรวจบริเวณจุดนี้ก่อนครับ ว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่า ก็เวลาบ่ายแล้วครับผม เดี๋ยวเราหาจุดทำกับข้าวก่อนเนาะ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ ป่าไม้ทึบเนาะ เราไม่สามารถไปต่อได้เนาะ เดี๋ยวเราก็กลับ เดี๋ยวเราก็กลับไปบริเวณเดิมดีกว่าเนาะท่านผู้ชม บริเวณที่จุดนั้นก็ ปลอดภัยมากกว่าจุดนี้ครับจุดนี้ก็เป็นครับใบไม้ก็ ป่าทึบครับผมมีแต่หญ้าเนาะมันไปต่อไม่ได้เนาะ มันก็ไม่เหมาะ ที่เราทำกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเราไปจุดเดิมดีกว่า ฝั่งนี้ก็เป็นเครือครับ เครือเครือไม้ยาวเลย ฝั่งนี้มันไปต่อไม่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปจุดเดิมกว่า นี่ครับ จุดนี้เหมาะมากครับผม ไปเดี๋ยวเราจะ ผูกเปก่อนเนาะผูกเป จุดนี้ดีมากนะท่านผู้ชมเป็นจุดที่ มันไม่ค่อยรกเนาะจุดนี้ครับผมปลอดภัยเนาะไปเราก็เตรียมตัวทำอาหารก่อนหิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดจุดนี้ก่อน ครับ เหมือนเดิมครับ ของมันต้องมีครับท่านผู้ชม คือ เตาแก๊ส ปิกนิกเหมาะสำหรับเดินทางครับผมเดินมุงเดินป่าเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ครับผมนี่ครับ ใช้ง่ายสะดวกสบายเลยครับผม เหมาะสำหรับในการเดินป่าครับผมเพราะว่า ผมใช้นี่เพราะอะไรผมความปลอดภัยอยู่ในป่าเนาะเพราะว่าถ้าเรา จุดไฟจุดอะไรเนี่ย เผื่อไฟมันมอดไม่หมดเนาะอาจจะไหม้ไม่ป่าเนาะ เลยผมมาเรียกมาใช้ครับนี่เตาแก๊สปิกนิกพกพาสะดวกสบายครับผม ของมันต้องมี Shopee ครับอันนี้ครับผมเป็น แก๊สกระป๋องครับผมครับ ราคาถูก เยี่ยม นี่ครับผมหิวน้ำแล้วเดินมาไกล ครับให้น้องหมาได้พักผ่อนไว้ครับผมก่อนที่เราจะเดินทางต่อเนาะ ครับผม วันนี้เรามาสองตัวเพื่อความปลอดภัยครับ ครับตอนนี้เราก็จะทำเมนูก็ผัดเผ็ดกะเพราเช่นเคยครับผม อ่ะแบบง่ายๆแบบเรียบอยู่ในอยู่ในกลางป่าครับผม ทำไงก็อร่อยครับผมอยู่กลางป่าเนาะไป เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ก่อนหิวข้าวแล้วครับผม ครับเดี๋ยวเราก็เมนูเราผัดเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ดกลางป่าครับผมอยู่ในป่า ตอนนี้เราก็รวนหมูเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงลงนะ รวนหมูให้มันสุกก่อน น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม หอมครับ นี่ครับชิม อืม พอดีเลยครับ ว้าวครับผมเมนูนี้ก็ผัดเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ด หมูในกลางป่าครับผมเป็นตาแซ่บตาลอยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ channel ครับผมไปเดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน ครับผม อร่อยมากครับผม ครับวันนี้อร่อยมากครับผม ไม่รู้ว่า แมลงวันมาจากไหนเยอะมากครับ ผมยังงงเลย นี่นะครับธรรมชาติ วันนี้ก็อาหารอร่อยมากครับผม นี่เรากินเสร็จแล้วก็จะนอนต่อครับนอนพักผ่อนเนาะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางใหม่ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ ทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมานอนพัก อยู่ใน ถ้ำกลางป่าเนาะครับ ป่าแห่งนี้ก็ ปลอดภัยดีครับผมไม่มีอันตรายใดๆครับ แล้วแค่พักแรมตอนกลางคืนเนาะว่าผมยังไม่เคย มาพักในป่าแห่งนี้อากาศครับผมสดชื่นครับ ก็พรุ่งนี้ก็เราก็ ทำงานครับผมวันจันทร์เนาะเป็นวันที่โรงงานเปิดงานครับ ก็อีกนานเนาะกว่าผมจะลงคลิปครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะใช่ไหมครับผม เห็นไหมครับผม ว่าใบองใบไม้ก็ร่วง เริ่มร่วงเริ่มตกแล้วครับผม อันนี้ก็แสงแสงแดดก็เริ่มจะส่องทะลุออกมาได้ครับ ทำให้เกิดแสงสว่างท่านผู้ชม ครับตามฤดูกาลของมันเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนอ่ะมันอีก อีกแบบนึงครับผมก็ฝนตกปุ๊บใบไม้ก็เริ่มแตกยอดแตก ปกคลุมครับผมทำให้แดดส่องส่องมาไม่ถึงครับ ตามฤดูกาลของมันเนาะวันนี้ก็ เดินป่าวันนี้ก็สนุกมากครับผม ครับ วันนี้เราก็มากับเจ้าหมาสองตัวเช่นเคยครับผมความปลอดภัยเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้เก็บอุปกรณ์จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะอันนี้ก็เวลา เกือบสี่โมงแล้วครับ ท่านผู้ชมก่อนเราจะถึงบ้านก็อีกไกลครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ย พาเลาะ Channel ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย